ทาง
ทาง
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ใจบุญ
จับปู
USA
<laughs> หัวไปนำทุกคน เอาเราอีกเว้าอีกเว้าอีก
เว้าอีกว่า
USA ต่อ USA
USA ว่ะ
<laughs> เว้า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 
อเมริกา อเมริกา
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 ເອົາ ກາບສະບายดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ หมดทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Akha Zayo หรือว่า Akha Zayo นั่นเองทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อสามัญดีนะ <laughs> มื้อดีๆอีกวันหนึ่ง โอ้ บรรยากาศเช้าๆ คือมีอ้ายฮักคนหนึ่งจากทาง USA เนาะ เขาเจ้าฝากเงินมาให้ 50 เหรียญบ่ 50 ดอลลาร์
50 ดอลลาร์
50 ดอลลาร์เนาะ พอดีไปซื้อเครื่องให้แม่เฒ่า ไปเซอร์ไพรส์ <laughs> อันนี้แม่เฒ่ายังบ่ฮู้เทื่อเลยนี่ แต่ว่าเขาเจ้าไปอันนั้นป่าแล้ว ไปสวน ไปไฮ่ป่าแล้ว ไปเซอร์ไพรส์อยู่สวนเลย <laughs> ว้าว เขาเจ้าสิเบิ่งบ่เนาะ ว่าเอามาเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> คือมันสิแปลกๆ เลยเนาะ เพราะว่าคนอาข่าหั้น คือถึงสิฮักแบบบ่ค่อยแสดงออกนะทุกคน <coughs> เว้าความจริงเลย คนอาข่าแบบบ่คือคนชนเผ่าอื่นเนาะ ชนเผ่าอื่นแบบคันฮัก คันฮักก็กอดกันนี่ยัง คือแบบว่าคนอาข่าจังซี่นี่บ่มีเลย
บ่กล้า
บ่เห็นเลยเนาะ แบบว่าบ่ค่อยได้เห็นเนาะทุกคน แบบว่าการเซอร์ไพรส์หยังก็บ่ค่อยได้เห็นเนาะ มีแต่แบบว่าเว้านำกันนี่ซี้แหละ บ่ว่าฮักแพงกันซี้แหละเนาะ โอ้ เดี๋ยวมันสิยาวเติบเนาะ ติดตามรับชมกันไปยาวๆ ก่อนสิก้าวไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ แล้วอีกอย่างอยากฝากไปกดติดตามช่องใหม่เด้อ ไมอาข่า เดี๋ยวสิขึ้นมาให้เนาะทุกคนเนาะ โอเค ไปนำกันเลย คือทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอด <coughs> โอ้ย อยู่เถียงไฮ่แล้วนี่ นี่เบิ่ง ท่านผู้ชมเคยเห็นบ่นี่ อันนี้เป็นใบยาสูบเนาะ คือคนอาข่าเวลาเคี้ยวหมากบ่หยัง เด็กๆ อันนั้นนี่
เคี้ยวหมาก
เขาเจ้าสิกินนี่แนะนำเลยเนาะ เขาเจ้าอิหยังแล้วก็สิมีปูนขาวบ่ ปูนขาว แล้วก็สิมีหลายอย่างพันแนวทุกคน สิมีหนัง บ่แม่นหนัง เปลือกไม้ มีเปลือกไม้
มีใบไม้เด้
โอ้ มีเปลือกไม้สองสามชนิด กว่าสิเคี้ยวได้บ่แม่นง่ายคนไทย ว่าเคี้ยวดำๆ นั่นนี่ เคี้ยวหมากเลยทุกคนนะ นี่คือลืมบอกท่านผู้ชมเนาะ ตะกี้หั้น เงิน 50 ดอลลาร์หั้น มันถืกอยู่ 600,000 ปลาย 600,000 ปลายแล้ว อันนี้ซื้อเครื่อง โอ้ ซื้อเครื่องโคตรแพงทุกคน
เกือบนี่ 80 70 นะ
โอ้ ระดับ 80 70 แล้วเนาะ คือแบบเงินเฟ้ออะทุกคน เงินเฟ้อ เงินเฟ้อนำ แล้วก็ย้อนโควิดแด่นะ
แม่น แบบแม่เฒ่านี่บ่อยากได้เครื่อง <laughs> อยากได้เงินทุกคน แต่เฮาก็
เฮายังบ่
ซื้อแบบซื้อเกินมาให้แล้วเนาะ
คือ
ซื้อเกือบ
เงินอยู่ในนั้น เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ โอเค ติดตามฮะ ติดตามชมกันเด้อทุกคนเด้อว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ บรรยากาศเย็นไห้เนี่ย
แม่เฒ่ากำลังสิยันไห้
คิดว่าแบบว่ามาเล่นๆ ซื่อๆ โอ้ย เขาเจ้ายังบ่ฮู้เลย นี่ไปนิดนึงก็เป็นป่าทุกคน เนี่ยเป็นป่าแก่แล้วนะ วิวงามแล้ว
เนี่ย โอ้ วิวงาม
ป่าแก่แล้ว ตะกี้หั้นลืมบอก ตะกี้หั้นอยู่ใกล้ๆ หั้นน้ำ คือมี FC ท่านหนึ่งขอมาว่าให้ไปรีวิวแบบน้ำนี่เด้เนาะ แต่บ่ทันเด้ น้ำที่หมู่บ้านอาตาใส่แม่นเขาเช่าฝังท่อไปลงไปนี่เด้อทุกคน
เนี่ย ฝังท่อลงไป ฝังท่อ
มันก็สิมีฮอยแตกฮอยรั่วน้อยหนึ่งครับผม
ฝังอยู่นี่เนาะ
คือน้ำนี่ไปต่อมาจากพู้นเลยนี่ อยู่ภู
ธรรมชาติสดๆ เด้อ
ธรรมชาติเลยอยู่ภูหั่นแหละ อยู่บ่มีเมฆ มีหมอกหั่นนะ
นี่เนาะ
ไหลมาโคตรดีสุดเลย ได้แฮงอะ โอเค เข้าไปนำกันเลย
เดี๋ยวแม่เฒ่าสิดีใจหรือบ่ทุกคน เฮาไปเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวให้ไปแซวให้ตอนเช้า ไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว น้องชิน่า น้องได้คืออะไรเนี่ย น้องชิน่า จึงว่าสิ จึงว่าสิ
โอ้ ข้าวนี่เขียวงามทุกคน
จึงว่าสิ สินอนละ จึงว่าสิ แต่ก็เราพอดีนะ สินอนสิ น้องจะจึงว่า
คือแม่เฒ่านี่บ่ฮู้ภาษาลาวเด้อ
อันนี้เสีย
อะไรเจ้า
ตอมาทุ่มยังอะละเจ้าไง
อะไรเจ้าสิ
โอ้ อภิชนะมันน้อม
คือ
อภิชนะมันน้อมมองไงเปื่อ
แต่พอยะโอ้ชินะมันน้อมมาอยู่
โอ้ แล้วก็
ลืมบอกทุกคน แม่เฒ่าอันว่าแต่กี้อัน <laughs> เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนั่นบ่ใส่เกิบมาทุกคน
อันนี้ของแท้อีกเรื่องอะไรแท้
<laughs> นี่คือการนำเงินของ
FC
เฒ่าแก่เด้อ <laughs> เฒ่าแก่สมัยโบราณเนาะ
ลาที่ไหนอยู่
ลาเช่นใหญ่
หมาก็ที่เนี่ย
ลาหาเช็ดตื้อๆ ไงอะโป้ ขโมยลาเลย
อ่ะ บ่งอายุ อายุ
อายุอะล่ะ
อายุ
เอเช่
คนลาวแม่นบ่ ไอ้อันนั้น เป็น อันนี้ก็ขอขอบใจอ้ายนั่น อ้ายฮักทาง USA หลายๆ เนาะ ที่ช่วย
ลาเช่นใหญ่โย อายุ
แม่เฒ่ายิ้มไปเปื่อย
มาลาเอ้ย พี่น้อง อภิโกเชสียังอายุดี โกเชสี
โอ้ นี่ ใครฟังเอาก็คนอาข่าน่าจะฟังเอา แต่ว่า
แม่นๆ
บางขอบเขตอาจจะฟังบ่ฮู้ แต่ว่าการใช้ภาษามัน บางคำศัพท์มันบ่คือกันเนาะ แบบว่าบ่ได้ตายตัวในภาษาอาข่า บ่ตาย
คือว่าตัวเนาะ แต่ก่อนนี่เฒ่าแก่หรือว่าคนสมัยก่อนนี่บ่ได้เรียนหนังสือทุกคน
เนาะ พะมาพอแน่ อือ ชาวมาเปียกับพอดีรับดูบ่ล่ะ
Ane, aqgeu paw nae par oe aqpiq aqdaef-ir hanr daef-ir nga.
Hanr daef nga. Hanr daef nga.
Aqbawr, aqbawr.
Aqbawr, aqbawr pa nae nga.
Nuibaq paw.
อันนี้แม่เฒ่าหั้นเป็นคนอยู่พี้เนาะ แต่ว่าผัวเนาะ ผัวหรือว่าพ่อเฒ่าหั้นเป็นคนพม่าเนาะ คือแซ่กาตานี่มีลูกครึ่งเลย ครึ่งของครึ่งเลย มีจีนแด่ มีพม่าแด่ มีลาวแด่ ปนกันทุกคน แต่ว่าหน้าตาบ่ให้เนาะ <laughs> หน้าตาบ่ให้มาก
Aqpiq puqtsov aer ghaq nga heu. Aqpiq ngawr maqjawr nga.
ละ โตไอ้บอกอ่ะ โอ้ นี่เป็นรุ่นแรกๆ ที่มาต่างบ้าน มันโลกคือ อันนี้อยู่
โอ้ ชอบ
ชอบคือ ก็จะว่าเคี้ยวหมากเมื่อของมาทุกคน น่าจะเป็นอารมณ์นะ เฮาน่าจะบ่เข้าใจแหละ เป็นอารมณ์ของเขาเจ้า
เนาะ Maqanr nar tiqlaf maqjawr nya.
ตัวใหญ่
Tiqlaf-iq maqjawr nya.
เขาเจ้าบ่มี บ่เคี้ยวหมากนี่อยู่บ่ได้ แบบว่า
อยู่บ่ได้
มันเสพติดแล้ว
แม่น
มันเสพติด แต่ว่าเป็นแนวที่บ่ได้เป็นแบบสิ่งผิดกฎหมายเนาะ เราว่าอึดข้าวอึดน้ำอดได้ แต่ว่าอึดเคี้ยวหมากนี่บ่อึดก็ได้
มันติดใจแล้ว
มันเนาะ เพิ่นคือมันก็เลยแหละ
มา
ละจะละ
ให้ความถึงว่าอย่างนั้นนะ
ยุ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แบบว่าอุปกรณ์หรือว่าหยังก็ ส่วนประกอบในการเคี้ยวหมากเนาะ ขอขอบใจเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญก็คืออ้ายฮักทาง USA ที่ช่วยเหลือเข้ามาทาง 50 ดอลลาร์ หรือว่า 50 เหรียญทุกคนนี่ โอ้ ก็ดีใจแฮงเนาะ ดีใจนำแม่เฒ่าแฮง ที่เขาเจ้าแบบช่วยเหลือเข้ามาเนาะ โอ้ หนึ่งมือตื้อๆ มากอยู่
Ur, maqnoeq muiq-aer, ngar pyur tiqpaev maqanr jir-a le.
<laughs> ขอบใจหลายๆ เลยทุกคน
Tiqpaev maqanr jir-a gar-aer haerlaf nga.
50 ดอลลาร์นี่ แลกเปลี่ยนเงินกีบก็ถืออยู่ประมาณ 600,000 ไป แต่ว่าเฮาซื้อเบิ้น ให้เบิ้นก็ให้เบิ้น
ต้องบอกก่อนเลยว่านี่ เกือบนี่ โอ้ ได้กี่หันทึกๆ แม่น เดี๋ยวนี้มันแพงเลย
ทึกใจคนเฒ่าแก่หลายนี่
อันนี้หัน ตะกี้หันบ่ค่อยแพง บ่ค่อยถืก บ่ค่อยแพงปานใดนี่ นี่ก็น่า ก็เป็นผลิตภัณฑ์ไทยเนาะ
แม่น ของไทยหมดนี่
คืออันนี้มันน่าจะเฮ็ดหยังก็ น่าจะเฮ็ดจากยางพาราบ่ หยังบ่
ยาพลาสติกนี่
นี่ โอ้ อันนี้ใส่ดีสุดเลย เบาแล้วก็มันใส่สบาย ไอ้รุ่นนี้คือตาใส่อยู่นี่ <laughs> ต่างดาว ต่างดาว วัยรุ่นสั้นเนาะ
แล้วก็เกิบนี่ เวลาแบบออกไปป่า
นี่เป็นเกิบลุยป่า
ลุยป่าจริง
ลุยป่า โอ้ ก็ดีสุดเลย นี่น่าจะเป็นของ
โอ้ จีนเนาะ ส่วนนี้นี่ราคาแพงสุดนี่
อันนี้
ประมาณ
ตะกี้เห็น
80 85 ກີບ ກໍເງິນບາດກໍຖືຢູ່ປະມານເທົ່າໃດວະ 100 กว่าบาทบ่ แม่นๆ 100 กว่าบาท
ຄືແຕ່ກີ້ຫັ້ນຖ້າເອົາ
ຊ່ວງນີ້ເງິນບາດແຂງຕົວໂພດທຸກຄົນ.
25 ຢວນຊື່ໆເດ້ 25 ຢວນ 30 ຊື່ໆ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ມັນໄປແລ້ວ <laughs> ໄປໄກແລ້ວ ລາคามันไปไกลแล้ว ແຕ່ວ່າຮູບຊົງແພງ
ແມ່ນໆ.
ໂດຍ ແມ່ນຖ້າວ່າອັນນີ້ໄປປ່າຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້ <laughs> ເພາະວ່າຍາມລຸຍປ່າລຸຍເຂົາຈຶ່ງໃສ່ເນາະ ແບບວ່າ ຄືຕ້ອງບອກກ່ອນເລີຍວ່າຊ່ວງເສຍຫຍ້າໄຮ່ນີ້ມັນຮ້ອນທຸກຄົນ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ຕາກແດດຕາກຝົນມັນຮ້ອນ.
ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ນີ້ແດດຍັງບໍ່ທັນອອກມາເທື່ອເນາະທຸກຄົນ.
ຫຍ້າ ດຽວນີ້ຊ່ວງນີ້ຫຍ້າຂຶ້ນດີສຸດເລີຍ ຫຍ້າຂຶ້ນດີສຸດ.
ໂອ້ ບັນຍາກາດຢູ່ເທິງນີ້ດີສຸດ.
ດຽວອາຕາຊິພາຣີວິວສວນເດີທຸກຄົນເດີ ຊິພາຣີວິວສວນ ແຕ່ວ່າ
ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງອຸປະກອນແຂ້ວໝາກ.
ດຽວ
ຕໍ່ຂໍຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງຢູ່ USA ເນາະ.
ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈອີກຄັ້ງເນາະທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອກັນເຂົ້າມາ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເອົາ <laughs> ຄຳໃດມາຕອບແທນ ແບບວ່າມັນດີໃຈເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ອ້າຍຮັກເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ຢູ່ກັບລູກກັບຫຼານໄປດົນໆເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮັດວຽກຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ປະສົບຄວາມສຳເລັດເນາະ
ໃນໜ້າທີ່ການງານ
ໃນໜ້າທີ່ການງານ. ໂອ້ ນີ້
ຂໍໃຫ້ຈະເລີນຈະເລີນ
ຈະເລີນຈະເລີນ ມີໂຊກ ມີໂຊກມີໄຊ ເງິນທອງຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າມາເນາະ. ໂອ້ ຄຳເວົ້າຫັ້ນ.
ແມ່ນໆ ຂໍໃຫ້ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ດັ່ງໃຈເນາະ.
ກໍຕື່ນຕັນໃຈແລ້ວທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄ ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງອຸປະກອນ
ແຂ້ວໝາກ
ທຸກຄົນເດີ. ໂອເຄ ຍາມໃດ
ໂອ້ ຂອບໃຈເດ້ ໂຍ ຫຼາເຊັ່ນຍາເດ້.
ເບິ່ງ ໃຫ້ລາວເວົ້າລາວເບິ່ງ ເວົ້າພາສາລາວເບິ່ງແປດ
ຂອບໃຈ
ເວົ້າຕາມນຳອາຕາກ່ອນ
ຂອບໃຈ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ໃຈ
ຂອບໃຈ
ທາງ
ທາງ
ຜູ້ໃຫຍ່
ຜູ້ໃຫຍ່
ໃຈບຸນ
ໃຈບຸນ
USA.
ວ່າໄປນຳທຸກຄົນ ເອົາ ເລົ່າອີກ ເວົ້າອີກ ເວົ້າອີກ
ເວົ້າອີກວ່າ
USA ຕໍ່ USA
USA ບໍ່
ນັ້ນຢ່າແອບດັງ
ເວົ້າ ເວົ້າ ເວົ້າ
ອາເມລິກາ ອາເມລິກາ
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 ອາເມລິກາ ນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ວ່າພາສາອາຂ່າມັນບໍ່ຄື
ຄືຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ກໍແບບບໍ່ຄ່ອຍຖະໜັດເວົ້າພາສາ ບໍ່ຄ່ອຍຖະໜັດເວົ້າພາສາ.
ໂອເຄ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງກັນເລີຍ.
ໂອ້ ເວົ້າແລ້ວເປັນຕາຫົວນຳທຸກຄົນ.
ທຸກຄົນ ຄືຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ຫັ້ນ ເວລາໄປໃສກໍຊິກຽມເປັນຖົງເປັນຖົງໄວ້ເລີຍ.
ແມ່ນແລ້ວ ນີ້ບໍ່ແມ່ນ
ອັນນີ້ນີ້ ມີດນີ້ຕ້ອງມີ ເພາະວ່າມີເຈົ້າຫຍັງເກາະ
ໝໍ້ໄຟເນາະ
ໄປທີລະຢ່າງທີລະຢ່າງເລີຍນີ້.
ຫຼັກໆກໍຄືຕ້ອງມີໃບນີ້ ເຂົາເຈົ້າຮ້ອງໃບຫຍັງເກາະ?
ບໍ່ຮູ້.
ຄ້າຍໆຄືກັບໃບອີເລືອກນະ
ໃບອີເລີດ.
ໃບອີເລີດນີ້ ຄ້າຍໆ ແຕ່ວ່າກິ່ນມັນບໍ່ແມ່ນເນາະ ກິ່ນອັນນີ້ມັນຈະແບບສຸນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນສຸນ.
ແບບເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຊື່ເນາະ.
ບໍ່ຮູ້ຊື່ເນາະ. ໂອ້ ອັດຕາ
ນີ້ເປັນ
ອັນນີ້ເປັນ
ຢາສູບ.
ໃບຢາສູບ ແລ້ວກໍຊິມີຄືເປືອກໄມ້ ໜັງເປືອກໄມ້ອີກສັກນິດໜຶ່ງ. ແບບເວລາເຮົາຄ້ຽວເບິ່ງມັນຊິແບບມັນໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດີທຸກຄົນ. ດຽວຕາຊິຄ້ຽວໃຫ້ເບິ່ງເນາະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະນີ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ກິນໄດ້. ມັນໆ ແລ້ວກໍມັນຄ້າຍໆຄືກັບແບບຫຍັງເກາະ ພິກໄທ ຄ້າຍໆພິກໄທ ມັນແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຄ້າຍໆ. ນີ້ໜັງເປືອກໄມ້ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ອັນນີ້ຄືກິນສູນ ຄືນີ້ ຄັນຄ້ຽວນີ້ແດງໄດ໋ ແດງອ່ອນໆ ນີ້ວ່າຕາຊິ
ຍຳ ຍຳກໍໄດ້ນີ້.
ຍຳໆເດ້. ນີ້ ເຂົາເຈົ້າແບບວ່າພັນໆໆ ເອົາມາ ເອົາທຸກຢ່າງຫັ້ນ ມັນ
ປົນກັນ
ເນາະ ປົນກັນໃສ່ກັນແລ້ວກໍ
ຫໍ່ກັນແລ້ວກໍຍຳເຂົ້າໄປ.
ຫໍ່ໃສ່
ແຕ່ວ່າບໍ່ກືໄປດອກ ມັນຍຳ
ບໍ່ກືນແບບວ່າ ຄືກັບມັນຫຍັງເກາະ ຂະໜົມ ຍຳໆໆ ພັນໃສ່ໃບອັນນີ້ ເອົາໃບນີ້ມາຫໍ່ແລ້ວກໍຫໍ່ໆໆ ແລ້ວກິນເນາະ. ວິທີການຫັ້ນແບບນີ້ ຄືຜູ້ເຖົ້າ
ດຽວຊິ
ຜູ້ເຖົ້າ
ເກືອບເປັນຜູ້ເຖົ້າ. ຄືໃນຜູ້ຊາຍນີ້ບໍ່ຄ່ອຍ
ມີແຕ່ຜູ້ເຖົ້າ
ແຂ້ວມານເນາະ. ມີແຕ່ຜູ້ສາວ.
ນີ້
ໂອ້ຍ ຜູ້ສາວເນາະ
ຜູ້ເຖົ້າ
ຜູ້ເຖົ້າ ຜູ້ເຖົ້າຍິງ
ອັນນີ້ໜ້າຈະໃຊ້ມາຫຼາຍປີເຕີບແລ້ວນະ.
ເຂົ້າປູນ ຂອງບູຮານນີ້
ຂອງບູຮານນີ້ ຂອງບູຮານແທ້ໆເລີຍ.
ຂອງໂບລານເດີ ຂອງບູຮານນີ້.
ມັນເລີ່ມແດງແລ້ວ.
ນັ້ນຈະແມ່ນໄປເອົາມາແຕ່ຝາພະມ້າ.
ມັນ
ພໍ່ເຖົ້າເອົາມາຕິ.
ບອກເລີຍວ່າ ເວລາຄ້ຽວນີ້
ມັນເຫຼືອນເຫຼືອອອກມາ
ເຫຼືອນໆ ແລ້ວກໍເວລາກິນນ້ຳນີ້ໂຄດຫວານ. ຄືກັບເຮົາກິນແບບນ້ຳຕານອ້ອຍເລີຍ. ແມ່ນແລ້ວ ນ້ຳອ້ອຍ ໂຄດຫວານ. ເກັບກ່ອນ ເກັບກ່ອນ. ເຂົ້າໃຈຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຜູ້ເຖົ້າເລີຍວ່າ ເວລາຄ້ຽວມານີ້ຕ້ອງແບບບ້ວງ
ມັນແບບ
ນ້ຳລາຍດອກ
ຕິດໃຈແລ້ວນະ.
ຕິດແບບ
ສິ່ງທີ່ຜູ້ເຖົ້າຂາດບໍ່ໄດ້ກໍອັນນີ້ແຫຼະ ແບບຕິດໃຈແລ້ວ.
ຄືກັບຕິດເຫຼົ້າແມ່ນບໍ່? ໄວລຸ້ນຕິດເຫຼົ້າ.
ໄວລຸ້ນ ໄວລຸ້ນທຳໂຊນ.
ໂຄດ ກິນນ້ຳໂຄດຫວານ. ດຽວກິນເບິ່ງ.
ຫວານໄໝ?
ຫວານ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຊື່ເນາະ ແບບວ່າເຂົາເຈົ້າຮ້ອງເປືອກອີ່ຫຍັງເນາະ.
ກໍບໍ່ຮູ້ຊື່ ຄືຕ້ອງມີ ຄືອຸປະກອນອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືນີ້ ຢາດົມກັບຢາດົມ
ຢາດົມ
ຢາທາ.
ໂອ້
ຕ້ອງມີ ຕ້ອງມີ ຕ້ອງມີແຫຼະ. ຄັນເຫັນນີ້ນີ້ ເຫັນແບບວ່າເຂົາເຈົ້າຄ້ຽວໝາກນີ້ ເປັນຖົງນີ້ ເປັນຖົງແນວນີ້ນີ້ ຢາດົມອີ່ຫຍັງກໍຄົບແຫຼະ ມີຢາດົມ ມີມີດນີ້ຄົບຊຸດ. ດຽວຊິພາຣີວິວບັນຍາກາດອ້ອມໆທີ່ອາຕາກັບອາແຊຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ ເປັດເລີຍ ໂອ້ ສວຍມາກ ສວຍມາກ ທິວທັດວິວງາມ.
ແບບວ່າອາຕາກັບອາແຊຍັງບໍ່ມີປະສົບການເນາະ ຄັນມີແບບວ່າ ຄັນມີເວລາ ຄັນມີຫຍັງກໍຊິພາໄປເບິ່ງເນາະ.
ແມ່ນ ຊິພາໄປລຸຍປ່າເລີຍທຸກຄົນ.
ໄປລຸຍປ່າ. ນີ້ ແຕ່ກີ້ຫັ້ນ <coughs> ຊ່ວງໜ້າຝົນນັ້ນ ນີ້ຊິເປັນນ້ຳໄຫຼເດ້ທຸກຄົນ ນ້ຳຫຼາຍເລີຍ. ຄືເປັນແຖວເປັນແຖວ ບໍ່ແມ່ນຍ້ອນຫຍັງເນາະ ຄືເຂົາເຈົ້າມາສຳປະທານທີ່ດິນ ຄົນຈີນ. ນີ້ເປັນແຖວເປັນແຖວນີ້ ເຂົາເຈົ້າມາສຳປະທານທີ່ດິນເນາະ ປູກກ້ວຍ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າ
ນີ້ ຕົ້ນກ້ວຍຍັງມີຢູ່ທຸກຄົນ. ໂອ້ 9 ປີ 10 ປີ 10 ປີແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງມີຢູ່ຕົ້ນກ້ວຍນີ້.
ໂອ້ ຄືຕົ້ນກ້ວຍຫັ້ນ ຕາມທີ່ຮູ້ມານີ້
ຕັ້ງແຕ່
ປູກເທື່ອໜຶ່ງນີ້ກຸ້ມເປັນແບບ 10-20 ປີ.
ຕັ້ງແຕ່ 2012 ຈົນມາເຖິງຕອນນີ້ທຸກຄົນ.
ປູກຄັ້ງດຽວນີ້ກິນແບບ 4-5 ປີ 6 ປີ ເຂົາເຈົ້າມາສຳປະທານ 6 ປີນີ້ ບໍ່ໄດ້ປູກໄມ້ຈັກເທື່ອນີ້. ນີ້ທາງນັ້ນເຫັນບໍ່? ຊາຍແດນອະ ຄັນເບິ່ງດ້ວຍຕາອີພີນີ້ ອາຕາເຫັນໄດ້ນີ້ ເປັນແບບແດງໆນີ້ ເຂົາເຈົ້າລ້ອມຮົ້ວນີ້.
ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ຢູ່ນີ້ ເຫັນ
ບໍ່ຮູ້ວ່າກ້ອງເຫັນບໍ່ເນາະ. ຄືຄັນ
ນີ້ທຸກຄົນ
ອາຕາຊິ
ຊາຍແດນເນາະ.
ອາຕາຊິບອກເປັນຫຍັງເນາະ ຢູ່ເຫັນຫຼັກສັນຍານບໍ່? ໄຖໄປເຫັນຫຼັກສັນຍານໃຫ້ເບິ່ງ.
ຫຼັກ 9 ເດີ ຄົນຫວຽດມັນຕາມໃຫ້.
ຫຼັກສັນຍານຫັ້ນທຸກຄົນ ຢູ່ບ່ອນນັ້ນຫຼັກສັນຍານແຫຼະເປັນຊາຍແດນ. ຫຼັກສັນຍານກັບຊາຍແດນຮົ້ວຫັ້ນ ຫ່າງກັນປະມານ 2-3 ເມັດຊື່ໆ 3 ເມັດ.
ບໍ່ເກີນ 3 ແມັດຕິ 2 ແມັດບໍ່?
ຫ່າງກັບຊາຍແດນກັບຫຼັກສັນຍານນີ້ຄວາມຫ່າງບໍ່ແມ່ນ 200 ແມັດ ບໍ່ຮອດ 100 ດອກ ມັນໃກ້ໆຊື່ນະ.
ແຕ່ກ່ອນແມ່ນບ່ອນທຳອິດແນ່ທີ່ເຮົາຢູ່ນີ້ຢູ່ພີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ໃກ້ໆກັບຊາຍແດນຈີນ.
ຢູ່ ບໍ່ແມ່ນໃກ້ໆດອກ ຢູ່ກາງຊາຍແດນ
ຢູ່ກາງເລີຍ
ຢູ່ກາງຫັ້ນເລີຍ. ຄັນ
ຄັ
ດຽວນີ້ຍັງຕັ້ງຢູ່ຫັ້ນນີ້
ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເຂົ້າຢູ່ຝັ່ງຈີນຫຼືບໍ່ເນາະ.
ຝັ່ງຈີນສ່ວນໜຶ່ງ ເປັນຝັ່ງລາວສ່ວນໜຶ່ງໃດ໋ ຄັນຫັ້ນແທ້ໆ.
โอ้ยเนาะ บรรยากาศบ่อยากให้เว้าเนาะ แบบว่าเฮามาไถถึกยาม แดดก็บ่ค่อยออกแจ้งปานใด
น้ำหมอกก็ยังบ่ทันหายเทื่อเนาะ นี่ โอ้ ยามเช้าๆ นี่ โอ้ น้ำหมอกนี่เต็มภูเลย
แม่นแล้ว เต็มภูเลย ทางนี้หั้นสิเป็นป่าไม้ ส่วนทางพู้นหั้นสิเป็น
สวนยาง
สวนยางพาราหมด
แม่นแล้ว
ต้นไม้
ของคนจีนเนาะนี่ ส่วนหลายแม่
ส่วนหลายเป็นของคนจีน คนจีนแบบเขาเจ้ามาเก็บซื้อดินแล้วก็มาลง มาปลูก แต่ว่าช่วงนี้ก็คนจีนแท้ก็บ่ค่อยมาปักเนาะ แบบว่าให้คนลาวปักแล้วก็แบ่งกันครึ่งหนึ่งครึ่งเนาะ บ่แม่นครึ่งดอก ประมาณ บ่แม่น 50 ประมาณ 30 30 60 30 30 70 หรือว่า 40 60 ประมาณนี้เนาะ มาฮอดจุดนี้ คลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้ เป็นคลิปเซอร์ไพรส์แม่เฒ่า แต่ว่าลากยาวมาถึงแบบการรีวิวหยังเนาะ โอ้ย ถือว่าเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ตั้งใจเฮ็ดออกมาเนาะ ตั้งใจเฮ็ดออกมาโดยจากใจจริงเนาะ คือถึงแบบสีหน้ามันบ่ค่อยแบบแสดงออกนะ คนอาข่าต้องเว้าแท้แหละ
แม่นแหละ
คนอาข่าแบบว่าความฮักความมักซี้นะ บ่ค่อยแสดงออกแท้
อยู่ไสก็คือกันเนาะ
การกอดกัน การกอดกันกลาง แบบว่านี่บ่ได้เห็นหรอก
แม่น
แต่ว่า
มันแบบเขินทุกคน
เขินแบบว่ามันเขินกล้อง เขินกล้องอีกได้ทุกคน ซุมื้อนี้คันผู้ใดจับกล้องก็แล้วโลถ่ายจังซี่ โอ้ เขาเจ้าแล่นหนีป้าหมด
แล่นแล้วครับ
คลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เนาะ พบกับใหม่คลิปหน้า แล้วก็ก่อนสิจบคลิปก็ขอขอบใจอ้ายฮักทาง USA
USA
หลายๆ เนาะที่
ส่งเงินมาให้
ส่งเงินหรือว่าช่วยเหลือมาให้เนาะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
สบายดีเด้อทุกคน
สบายดี